สวัสดีครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ผมแสบมักโรดีแสบอะลาดินแสบ HANGMAN นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการคุยกับกลองครับเราจะพาไปคุยกับมือกลองท่านหนึ่งนะครับที่หลายๆคนบอกว่าเขาเป็นมือกลองชาวล็อกที่เล่นโคตรมัน แล้วก็หลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นเป็นตำนานไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาเล่นกลองมาหลายสิบปีแล้วครับเป็นใครเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันครับ สวัสดีครับแฟนๆรายการคุยกับกลองนะครับสวัสดีพี่แสบด้วยนะครับผมแสบมักกะโรนีแสบอะลาดินแสบ HANGMAN แสบวิญญาณแสบริมทางรถไฟ แสบแมสดัมเมอร์นะครับแล้วก็ล่าสุดกับ zabbman ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่แสบครับสวัสดีครับก็รู้สึก ดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะครับวันนี้ที่ได้มานั่งคุยกับพี่นะครับหนึ่งในมือกลองที่หลายๆคนบอกว่าก็เป็นไอดอลเป็น ต้นแบบของเขานะครับในในด้านการตีกลองนะครับวันนี้อยากให้พี่แนะนำตัวแล้วก็ผลงานที่พี่ทำครับผ่านๆมามีอะไรบ้างครับฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังไม่รู้จักพี่ก็จะได้รู้จักกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมมี ซิงเกิลล่าสุดนะครับเป็นเพลงใหม่ชื่อเพลงเรื่องของหัวใจนะครับในชื่อ zabbman นะครับเป็นโปรเจกต์เดี่ยวของผมอีกงานหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานที่ผ่านๆมาก็ บางท่านอาจจะทราบนะครับว่าผมก็ตีกลองให้กับวงมักกะโรนีวงอะลาดินนะครับวง HANGMAN นะครับแล้วก็ทำงานเดี่ยวชื่อวิญญาณมาอีกสองอัลบั้มนะครับแล้วก็เล่น support ให้กับอีกหลายๆศิลปินนะครับก็โอ้ตั้งแต่ถ้าเป็นยุคนู้นก็มีเล่นเคยเล่นให้ขันทีเคยเล่นให้น้าอู๋ธนทรด้วยนะครับเล่นให้ เอ บี Normal เล่นให้ I'm Fine Thank You นะครับ ก็หลายๆวงครับแล้วก็มีอัดเสียงบันทึกเสียงด้วยให้ให้ ถ้าเป็นงานก็เป็นงานของคุณกวางนะครับมาทำตอนมาทำเดี่ยวก็บันทึกเสียงไปเพลงหนึ่งแล้วก็อีกหลายๆงานเลยครับที่ที่ ทำไปอ๋อมี วงสยิมเกยด้วยนะครับของครูน้อยนะก็ก็ไปช่วยทำช่วยน้องๆก็ทำเพลงช่วยช่วยทำ โปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับในงานก็มีหลายๆงานครับที่ผ่านๆมานะครับ อ๋อโอเคครับทีนี้ก็อยากให้พี่พูดถึง แต่ละงานหน่อยครับว่ามันเป็นมายังไงมีรายละเอียดยังไงแต่ละงานที่พี่ได้ได้สร้างสรรค์ผลงานมานะครับให้พี่แจกแจงรายละเอียดหน่อยครับ อ๋อได้ครับเอ่อถ้าจะให้พูดถึงรายละเอียด ของแต่ละงานที่ผมเคยทำมาก็ผมเริ่มจากวงมักกะโรนีนะครับก็ตีกลองกับวงมักกะโรนีมาทำเพลงบันทึกเสียงมาตั้งแต่ตอนนั้นผมเริ่มมักกะโรนีตอนอายุสิบสี่นะครับมี อี พี แรกตอนอายุสิบหกประมาณม สี่นะครับเป็น Hot Like Hell นะครับสองเพลงแล้วก็อัลบั้มฌาปนกิจแล้วก็ ศพสิบสามแล้วก็ดอกไม้จันทร์นะครับแล้วก็สำหรับอะลาดินนี่ผมเข้าไปร่วมวงประมาณ ประมาณปี สามเก้าสี่ศูนย์ แถวนี้ครับแต่ว่าผลงานออกปี สี่สอง นะครับชุดแรกนะครับชุดปกแดงการ์ตูนนะครับอยู่กับเอ่อ Tree Music หรือ Music X ตอนนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำอัลบั้มที่สองแต่ว่าเปลี่ยนสมาชิกอยู่ Warner Music นะครับอัลบั้ม Jump นะครับอันนี้ของ อะลาดิน แล้วก็ มีอีกหนึ่งผลงานได้ ไปทำอีกสองเพลงนะครับอยู่ในอัลบั้ม Military นะครับรวมเพลงของค่าย Real and Sure ของพี่โป่งตอนนั้นก็อยู่ ไอ เอส Promotion นะครับหลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตกลางคืนมาเล่นดนตรีกลางคืนมามาอยู่ที่ร้านสองสลึงนะครับทองหล่อยี่สิบเอ็ดนะครับวัยรุ่นยุคนั้นก็ถ้าใครเคยไปเที่ยวเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็คงได้เจอกันบ้างนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เล่นดนตรีคืนมาเรื่อยๆแล้วก็จนได้มาร่วมงานกับพี่โตนะครับ ในนาม HANGMAN ก็กลายเป็นแสบ HANGMAN นะครับ โอเคนะครับโอ้แต่ละงานก็ ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ โอ้หลายหลายสิบปีแล้วที่ผ่านๆมาแต่ละงานของพี่นะครับ โอเคทีนี้อยากให้พี่พูดถึง แนวดนตรีที่ชอบนะครับ ว่า แนวดนตรีแบบไหนที่หล่อหลอมความเป็นพี่แสบ มานะครับไหนพี่พูดถึงหน่อยครับ เอ่อเรื่องแนวดนตรีที่ชอบนี่โอ้จริงๆก็ผมก็ชอบหลายแนวนะครับเอ่อแต่ตอนเด็กๆก็ชอบฟังเพลงร็อกนะครับก็ฟังเพลงร็อกไทยก่อนเลยครับก็ตามพี่ๆแถวบ้านนะครับก็มีพี่ป้อมหัสนีมีไมโครนะครับยุคนั้นแล้วก็มี ที่ฉีกหน่อยตอนนั้นมีดิวลานโปรเจกต์นะครับพี่ๆดิวลานโปรเจกต์มี พี่ชักกี้ครับวงวงอะไรบูบูแพเน็ตอ่าตอนนั้นคือก็เริ่มได้ฟังอะไรแบบนั้นนะครับแล้วพอมาเล่นกับมักโรนีเนี่ย คุณเป่าเขาเอาเพลงสากลมาให้ฟังก็เริ่มจากทำ Rock Bottom Highway Star อะไรเงี้ยแล้วก็มาถึงเมทัลลิก้า พอมาถึงเมทัลลิก้าปุ๊บนี่ก็โลกเปลี่ยนฮะก็คือแบบเฮ้ย มันมีเพลงแบบนี้บนโลกด้วยเหรอตอนนั้นก็คือเป็นเด็กเป็นแล้วก็เราก็เลยสนใจทางนี้มานะครับก็ หลังจากนั้นฟังไปเรื่อยครับหนักไปเรื่อยๆครับไปเซฟพูไป ไป เข้าไปสาย death แล้วครับเข้าไปวง death เข้าไป หลายๆวงฮะมี Overkill ยุคนั้นก็มีหลายวงมี Overkill มี Nuclear Assault อะไรพวกนี้เป็นแบบสาย thrash แล้วก็ มาถึง Cannibal Corpse อะไรพวกนี้ฮะก็คือ มาทางนี้แล้วฮะ แล้วพอหลังจากนั้นโตขึ้นแล้วก็ เริ่มได้ทำงานกับ หลายๆท่านที่ไม่ไม่ไม่ใช่แนวเราไม่ใช่แนวร็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซึมซับมาเป็นแนวป๊อปเป็นแนว ฮิปฮอปอะไรเงี้ยแบบอย่างเพื่อนอะลาดินเขาฟังฮิปฮอปกันผมก็ก็เริ่มฟังตอนนั้นก็พวก Snoop Dogg พวก Cypress Hill อะไรมันก็เอ้ย หรือ Rage Against หรืออ่า Beastie Boys อะไรเงี้ยครับเราฟังแล้วเออมันมันก็ดีนะอีกอีกแบบหนึ่งครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็หลังจากอะลาดินมาก็ก็เปลี่ยนอีกโลกเปลี่ยนก็คือผมก็ไปฟังเพลงป๊อปฟังเพลงหลากหลายมากเพราะตอนนั้นช่วงชีวิตหนึ่งผมเคยทำงาน Tower Record ด้วยนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากเลยก็คือ ไปฟังได้ฟังเพลงทุกแนวเลยครับอยู่ในร้าน <laughs> เวลาใกล้เลิกก็ไปเดินฟังได้ครับก็สนุกดีเหมือนกันอันนั้นก็ได้ประสบการณ์มาครับแล้วหลังๆก็คือฟังหมดฮะพอตอนนี้ก็ อายุ แตะแตะสามสิบกว่าก็ <laughs> ก็ฟังหมดครับป๊อปแจ๊สบ้างมี นิวเอจบ้างมีคันทรีเอาตรงๆก็ฟังทุกแนวนะครับแต่ก็ยังคงชื่นชอบแนวร็อกอยู่ครับ โอเคครับพี่แนวดนตรีที่ชอบนี่ก็ผ่านไปแล้วนะครับก็หลากหลายแนวเลยนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึง แรงบันดาลใจในการเล่นดนตรีของพี่ครับใครหรือว่าวงอะไรที่ ทำให้พี่แสบอยากเป็นมือกลองอยากเป็นนักดนตรีครับ แรงบันดาลใจของผมครับก็แน่นอนฮะเมทัลลิก้าแน่นอนเพราะว่าผมผูกพันกับวงนี้มากแล้วก็ ก็ปัจจุบันนี้เขาก็ยังอยู่นะครับโดยเฉพาะมือกลองครับลาร์ส อูริชนะครับก็ เป็นเป็นแม่แบบเลยฮะเป็นเป็นเป็นคนที่ทำให้ผม อยากตีกลองแบบบ้าคลั่งแบบเขานะครับ ก็เมทัลลิก้าครับ ส่วน ศิลปินท่านอื่นถ้าถ้าเป็นเอเชียด้วยกันผมผมให้ X Japan นะครับ ให้ X Japan ให้โยชิกิ ครับก็ก็ตอนมาเมืองไทยมีโอกาสได้ดูครับเมทัลลิก้าก็เหมือนกันตอนมาเมืองไทยก็มีโอกาสได้ดู สองเนี่ยแล้วก็มีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งวงก็เป็น Slipknot นะครับก็เป็นโจอี้จอร์ดิสันซึ่งซึ่งเสียไปแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจก็มาเมืองไทยก็ได้ดูเหมือนกันได้ดูสองครั้งก็คือตอน ตอนเป็น Slipknot แล้วก็ตอนมาเป็น Sinsaenum นะครับอันนี้ได้ใกล้มากได้ดูเขาแล้วก็ นั่นคือแรงบันดาลใจ ทั้งสามคนของผมก็คือถ้าเป็นมือกลองนะครับลาวลิสแล้วก็ โยชิกิแล้วก็โจอี้จอร์ดิสันครับ โอ้โหโอเคนะครับก็แรงบันดาลใจผ่านไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงชีวิตปัจจุบันของพี่บ้างครับตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่แล้วก็ในอนาคตมีแผนที่จะทำผลงานอะไรบ้างอะไรยังไงก็ ชี้แจงน้องๆนิดนึงครับบอกน้องๆนิดนึงครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ครับ ปัจจุบันนะครับก็นี่ครับก็เพิ่งทำซิงเกิล ล่าสุดนะครับชื่อเพลงเรื่องของหัวใจนะครับในนาม zabbman นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงต่อๆไปตามมานะครับในปีนี้แหละก็คงจะได้ฟังกันนะครับก็ก็ยังไงก็ใครที่รู้จักผมก็ <laughs> รบกวนไปฟังได้นะตอนนี้ใน ใน YouTube มีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวในสตรีมมิ่งเดี๋ยวจะตามมานะครับ ทีนี้ก็มาถึง เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากให้พี่แสบฝากผลงาน ที่กำลังทำอยู่ หรือว่าที่ผ่านมาหรือว่ามี plan อะไรยังไงก็ฝากได้เลยครับพี่ ก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ทุกท่านที่ ติดตามผมมาตั้งแต่สมัยเป็นมักกะโรนีเป็นอะลาดินนะครับ จนกระทั่ง HANGMAN แล้วก็งานเดี่ยว แบบ death metal ของผมนะครับ ทั้งวิญญาณทั้งสองอัลบั้มด้วยนะครับ จริงๆผมผมลืมพูดไปนะมันมีงานเดี่ยวอีกอันหนึ่งที่ผมเคยทำไว้ ปี สองพันสี่ ชื่อ Two Dog อันนั้น อันนั้นเป็นแรป อันนั้นเป็นแรปนะครับ หลายๆคนก็ไม่รู้หรอกว่าว่าเป็นผม แล้วก็มีบางคนเอาเอาเพลงผมอะไปลง YouTube แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเป็นผม แต่ไปคิดว่าไอ้คนที่ลง YouTube อะร้องเพลงนี้ <laughs> ชื่องาน Two Dog นะครับนั่นก็หลายปีมาแล้วก็เป็นแรปแบบแรป แรปใต้ดินนะครับหยาบๆคล้ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็ ฝากผลงานใช่ไหม <laughs> โอเค ผลงานล่าสุดนะครับ ก็ zabbman นะครับ เพลงเรื่องหัวใจนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังใน YouTube ดูก่อน ในช่องแสบมือกลองหน้ากากนะครับ เดี๋ยวสตรีมมิ่งจะตามมาหลังจากเนี้ยเทปนี้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่แสบด้วยนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาคุยกับผมนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณรายการคุยกับกลองขอบคุณแฟนๆรายการคุยกับกลองขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนผมทุกๆผลงาน ขอบคุณจากใจครับ ผมแสบมักกะโรนีอะลาดิน HANGMAN แสบสองสลึง แสบวิญญาณ แสบ mask drummer แสบอะไรก็ได้ครับที่คุณอยากจะเรียกนะครับ ขอบคุณมากๆครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แสบมากๆนะครับ ที่ให้เกียรติรายการคุยกับกลองนะครับ มานั่งคุยกับผมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับพี่พี่น้องครับ สวัสดีครับ